คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรธงชัยเด่นบนนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขเดือนนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่หนึ่งกันยายนปีหกสามนะครับสถิติเข้าต่อเนื่องนะครับ จาก สี่สิบเอ็ด งวดเป็น สี่สิบสอง งวดครับเป็น สี่สิบสอง งวดลบสองนะครับ ล่าสุดเข้าไม่ได้หลุดนะ กดติดตามจะได้เห็นในทุกสูตรเลยนะครับ
สิบหกกุมภาพันธ์คำนวณเด่นบนได้แปดเก้าศูนย์หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หกเจ็ดหนึ่งมีนาคมครับออกแปดสามห้าห้าสามแปดสองดอลลาร์เจ็ดสามนะครับเลขแปดครับเข้ามาหลักเลขแปดเข้ามาหลักหน่วยครับเลขเลขแปดเข้ามาหลักหน่วยโอเคประมาณหนึ่งมีนาคมครับหนึ่งมีนาคมหนึ่งมีนาคมหกสี่นะครับคำนวณได้ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าครับเรามาดูสิบหกมีนาคมครับสิบหกมีนาคมออกแปดเก้าศูนย์ สี่สองสอง สองเก้าหนึ่งเก้านะครับเลขสองครับเลขสองเข้ามาสองตัวบนครับสิบหกมีนาคมหกสี่ครับเรามาดูสิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้สามสี่ห้าหนึ่งสอง สามสี่ห้าหนึ่งสองครับเรามาดูสามสี่ห้าหนึ่งสองนะครับเลขสองเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับหนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้เจ็ดแปดเก้าห้าหก เจ็ดแปดเก้าห้าหกครับเรามาดูนะเลขเจ็ดกับเลขแปดครับเข้ามาครบสามตัวรางวัลที่หนึ่งครับสิบหกเมษายนหกสี่ครับคำนวณเด่นบนออกมาได้ห้าหกเจ็ดสามสี่ ห้าหกเจ็ดสามสี่ครับเรามาดูนะห้าหกเจ็ดสามสี่ครับสองพฤษภาคมครับออกสองเจ็ดสอง สองเจ็ดสองครับเรามาดูนะครับเลขเจ็ดครับเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับสองพฤษภาคมหกสี่ครับสองพฤษภาคมหกสี่นะคำนวณเด่นบนออกมาได้เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดครับเรามาดู เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด เลขเจ็ดกับเลขเก้าครับ เข้ามาสองตัวบนครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้ห้าหกเจ็ดสามสี่ ห้าหกเจ็ดสามสี่ครับเรามาดู ห้าหกเจ็ดสามสี่นะครับเลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าครับเรามาดูนะ ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้า เลขแปดเข้ามาหลักร้อยครับ เลขหนึ่งเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าครับเรามาดู ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าครับศูนย์หนึ่งสองแปดเก้านะ เลขหนึ่งครับเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณเดิมบนออกมาได้ เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดครับเรามาดูเลขเจ็ดเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกเมสิบหกกรกฎาคมหกสี่คำนวณเดิมบนออกมาได้เจ็ดแปดเก้าห้าหกครับเจ็ดแปดเก้าห้าหกครับเรามาดู หนึ่งสิงหาคมหกสี่ หนึ่งสิงหาคมหกสี่ครับเลข อะไรเข้ามาเอ่ยอ๋อนี่ครับเลขหกเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่คำนวณเงินบนออกมาได้แปดเก้าศูนย์หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หกเจ็ดครับเรามาดู แปดเก้าศูนย์หกเจ็ดครับ เลขเจ็ดเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่คำนวณเงินบนออกมาได้ แปดเก้าศูนย์หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หกเจ็ด หนึ่งกันยายนหกสี่ออก สี่เจ็ดห้าครับเลขเจ็ด เข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ครับคำนวณเงินบนออกมาได้สองสามสี่ศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ศูนย์หนึ่งครับเรามาดูสิบหกกันยายนหกสี่ครับ ออกเก้าสามห้าเลขสามเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกันยายนหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดครับเรามาดู หนึ่งตุลาคมหกสี่ครับออกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับเลขหนึ่งเข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้ ห้าหกเจ็ดสามสี่ ห้าหกเจ็ดสามสี่ครับเรามาดู ห้าหกเจ็ดสามสี่นะครับเลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับเลขสามเข้ามาหลักร้อยครับ สิบหกตุลาคมหกสี่คำนวณเงินบนออกมาได้ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าครับเรามาดู เลขศูนย์เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้ หกเจ็ดแปดสี่ห้า หกเจ็ดแปดสี่ห้าครับเรามาดู หกเจ็ดแปดสี่ห้าครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ออกเจ็ดหกหนึ่งนะครับเลขเจ็ดเลขหก เข้ามาหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้ เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดครับเรามาดูหนึ่งธันวาคมหกสี่ออกสองห้าแปด เลขแปดครับเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้ห้าหกเจ็ดสามสี่ ห้าหกเจ็ดสามสี่ครับเรามาดู เลขห้าเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขสามครับเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งเข้ามาสองตัวบนครับสิบหกธันวาคมหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้แปดเก้าศูนย์หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หกเจ็ดครับเรามาดู สามสิบธันวาคมหกสี่ออกศูนย์หกแปด นะครับเลขศูนย์เข้ามาหลักร้อยครับเลขหกเข้ามาเข้ามาครบเลยครับศูนย์หกแปดเข้ามาครบสามตัวเลยครับ สามสิบธันวาคมหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้หนึ่งสองสามเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามเก้าศูนย์ครับเรามาดู หนึ่งสองสามเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามเลขเก้าครับเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขหนึ่งเข้ามาหลักร้อยครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับคำนวณเด่นบนออกมาได้เจ็ดแปดเก้าห้าหกครับเจ็ดแปดเก้าห้าหกครับเรามาดู หนึ่งกุมภาพันธ์ครับหนึ่งกุมภาพันธ์ ออกเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวล่างสามศูนย์ครับ ศูนย์ บวกด้วยแปดสามยี่สิบสี่บวกด้วยสี่บวกด้วยศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์นะ บวกรวมกันได้เท่ากับสี่ครับ สี่บวกห้า สี่บวกห้าเป็นเก้าใส่เก้าครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปดได้เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดครับ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับออกศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ดสองตัวล่างห้าเจ็ดครับ เลขเก้าครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับเลขเจ็ดเข้ามาหลักหน่วยครับเข้ามาสองตำแหน่งสองตัวบนครับ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ดสองตัวล่างห้าเจ็ดครับ ห้าบวกด้วยเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดก็คือบวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยเจ็ดสองสิบสี่บวกด้วยสี่เข้าไปครับบวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้ ของผมได้สิบ สิบบวกด้วยห้าคงที่ครับสิบบวกด้วยห้าเป็นสิบห้าใส่ห้าครับ ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ดครับ เจ็ดบวกหกคงที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ครับโอเค ได้ห้าหกเจ็ดสามสี่ครับนำมาไปเทียบไปเลยหนึ่งมีนาคมครับออกศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างออกศูนย์เจ็ด นะครับเรามาดู นะครับ เก้าศูนย์ห้าครับเลขห้าเข้ามาครับ เอ่อเลขเก้าศูนย์ห้าโอเคมีเลขห้าครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับต่อมาเรามาดู หนึ่งมีนาคมครับศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างศูนย์เจ็ดครับเก้าบวกด้วยห้า สาม สิบห้าก็คือบวกด้วยห้าเป็นเก้าบวกห้านะ บวกด้วยเจ็ด สอง สิบสี่บวกด้วยสี่ บวกรวมกันได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดครับบวกห้า สิบแปดบวกห้าเป็น ยี่สิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสองได้สามสี่ห้าหนึ่งสอง สามสี่ห้าหนึ่งสองครับเรามาดู สิบหกมีนาคมหกห้าครับออกอะไร ออกเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองตัวล่างออกศูนย์สามนะครับแปดหกเจ็ดมีไหม มีแปดหกเจ็ดป่ะแปดหกเจ็ดไม่มีแปดหกเจ็ดนะครับรู้สึกจะหลุดเป็นครั้งที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ สักครู่นะโอเคหลุดเป็นครั้งที่หนึ่ง นะครับ โอเคนะครับเรามาดูต่อครับสิบหกมีนาคมครับเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองตัวล่างศูนย์สามเพราะว่ามันวิ่งยาวมาสามสิบสี่สิบงวดนะครับอาจจะสะดุดเพียงงวดเดียวเท่านั้น สิบหกมีนาคมหกห้าครับเจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ดสองตัวล่างศูนย์สาม แปดบวกด้วย เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ก็คือบวกที่หนึ่ง แปดเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกด้วยสามสองหก เก้าบวกด้วยหกเป็น เก้าบวกด้วยหกเป็นสิบห้า สิบห้าครับสิบห้าบวกห้า สิบห้าบวกห้าเป็น ยี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งที่ได้สอง สองบวกหกเป็น สองบวกหก เป็นแปด แปดบวกหนึ่งที่เป็นเก้า หนึ่งเมษายนครับออกเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดสองตัวล่างหนึ่งศูนย์นะครับหกหนึ่งแปดเลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับเลขแปด เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างเข้ามาสองตัวบนเลยเห็นไหมครับ เข้ามาสองตัวบนเลยเห็นไหมหก เลขหนึ่งกับเลขแปด ต่อมาครับหนึ่งหนึ่งเมษายนหกห้าครับเรามาดูเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดสองตัวหนึ่งศูนย์หก บวกด้วยแปดแปดแปดสองหกแปดสามยี่สิบสี่ก็คือเป็นหกบวกสี่บวกด้วยศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์ก็เป็น หกบวก สี่บวกศูนย์ได้เท่ากับ สิบได้ผลรวมเป็นสิบ สิบบวกห้า เป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ โอเคได้แล้วครับ
สิบหกพฤศจิกายนหกห้าครับออกสามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าสองตัวล่างออกห้าแปดครับ ไม่มีเก้าไม่มีหนึ่งนะครับตามอันนี้หลุดเป็นครั้งที่สองเราก็เก็บสถิติกันไปนะ โอเคผมเขียนว่ารอสอง นะครับอ่ะเรามาดู หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสาม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดบวกด้วยแปด สอง สิบหกบวกที่หกก็เท่ากับเจ็ด บวกหกเป็นเท่าไหร่เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม อ่ะทดไว้สิบสามใช่ไหม อ่าสิบสาม สามบวกห้าเป็น แปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกหนึ่งที่เป็นเจ็ด สองพฤษภาคมครับ ออกหกห้าแปดหกสี่สอง สองตัวล่างศูนย์เก้า นะครับ หกสี่สอง เลขหกครับ หกเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับเรามาดู สองคูณสามเป็นหก บวกด้วยเก้าสองสิบแปด ก็คือบวกด้วยแปดเข้าไปก็เป็นหก บวกด้วยแปด เป็นเท่าไหร่ครับ หก บวกแปดเป็น เป็นสิบสี่ป่ะครับ สิบสี่ อ่ะ สิบสี่บวกห้าครับ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งที่เป็นแปด สอง สองตัวล่างศูนย์หกนะครับ เลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยครับ เลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบเข้ามาสองตำแหน่งนะครับ ต่อมาครับเรามาดูสิบหกพฤษภาคมครับ เรามาดู สองคูณสามเป็นหก หกคูณสองเท่ากับสิบสอง ก็เป็นหก บวกด้วยสอง หก เจ็ดเป็นแปดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวทบไปก่อน ได้แปดนะครับ แปด แปดบวกห้าครับ แปดบวกห้าเป็นสิบสาม ใส่สาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ห้าบวกหกคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสอง หนึ่งมิถุนายนหกห้าครับ ออกสามหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหก สองตัวล่างศูนย์สอง นะครับ เลขหนึ่งครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับเรามาดูนะครับ สามหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหก สองตัวล่างออกศูนย์ ศูนย์สอง นะครับ หกคูณสามเท่ากับสิบแปด ก็คือแปดบวกด้วยสอง สอง สี่บวกด้วยสี่ ก็เป็นแปด บวกด้วยสี่ เป็นเท่าไหร่ครับ เอาผลรวมก่อน เท่ากับสิบสองใช่ไหม อ่ะ สิบสอง สิบสองบวกด้วยห้า สิบสองบวกห้าก็เป็นสิบเจ็ด ใส่เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหก เก้าบวกหกเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก สามหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดสองตัวล่างเก้าสอง นะครับ เลขอะไรเอ่ย อ่ะ เรามาดู เลข แปดศูนย์เจ็ดใช่ไหมอ่ะ เลขเจ็ด เลขแปด เข้ามาสองตำแหน่งเลย เห็นไหม แปดกับเจ็ด นะครับ สิบหกมิถุนายนหกห้าครับ เรามาดู สามหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดสองเก้าเก้าสอง เจ็ดคูณสาม เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด ก็คือหนึ่ง บวกด้วย สองคูณสองเป็นสี่ เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่ง เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ก็หนึ่ง บวกด้วยสี่ เป็นห้า ได้ผลลงเป็นห้านะ ห้าบวกห้าคงที่เป็น สิบ ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งที่ได้สอง สองบวกหก เจ็ดเป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า นะครับ อ่ะ เลขเก้าชัด ไม่ค่อยชัดนะ อ่ะ โอเค อันนี้เป็นสูตรของธงชัย เด่นบนนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขเลยสถิติ สี่สิบสอง ลบสอง นะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ